มืด เห็นมันขึ้นนะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ ขึ้นหัวเต็มเลยเหรอ ไม่โดนเฮ้ย เรียบร้อย โดนสิจ๊ะ จะบอกว่าไม่โดนเฮ้ย <laughs> เฮ้ยไม่โดนจริงด้วยนะ เฮ้ยยิงปลาไม่โดนเลย มันใส่ไม่ใช่เล็กนะ ตัวใหญ่ ตัวไม่ใหญ่นะขึ้นนี่ขึ้นแต่ตัวเมื่อกี้ใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ไปไหนวะ เดี๋ยวรอดูตัวใหญ่ๆหน่อย มันต้องมีพวกอ้าปากแป๊บๆๆ โดนสิ โดนใต้ท้องอีก ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็ก รุ่นนี้หว่านี่ขึ้นมันมีตัวใหญ่อยู่ใต้น้ำแต่มันลึก <laughs> นี่มันนะ ไปปลาผม สามนัดเพิ่งจะโดนเนี่ย มันมีตัวเล็กครับผมตรงนี้ มันไม่มีตัวใหญ่เข้าเลย เดี๋ยวขับเลาะไปดูข้างหน้าดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาเข้าดู จุดนี้นะครับนะขึ้นต้นนี้ดูก่อนว่าจะมีตัวเข้าหรือเปล่าครับผม จุดแรกครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไม่มีตัวเล่นน้ำอยู่นะ อ้าปากแป๊บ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 อยู่นะ แต่ตัวเล็กนะ ตัวไม่ใหญ่ครับ ไหนวะเมื่อกี้เห็นอ้าปากแป๊บนี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ไปแล้ว โดนครับผมนัดแรกตรงนี้ ไซส์ดีเลยครับผม เห็นขึ้นอ้าปากอยู่นะเมื่อกี้ ผมเลยขึ้นมาดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่า ก็ยังอยู่ครับผม ไซส์ดีอยู่ครับ อ้าปากลอยเลยครับผม เริ่มมีอาการนะครับนะเริ่มมีอาการที่ว่าปลาเริ่มน็อกครับนู้นตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยนะ นี่ครับผม ไซส์ปลาครับ เก็บปลาแล้วลุยตัวนู้นต่อครับผมตัวนู้นอ้าปากครับนะ ปลาเริ่มมีอาการแล้ว ปลาเริ่มอ้าปากเข้ามาแล้ว เริ่มมีอาการแล้ว โอ้โหขาด ฮ่า ดังเพี้ย โอ้โห ตึงเปี้ย11 รู 6 11 รู 6เมื่อกี้อ้าปากแป๊บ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 สองตัวไปไหนแล้ว เดี๋ยวรอดูอีกว่าจะมีเข้าหรือเปล่า มันเริ่มมีอาการครับปลาเริ่มมีอาการ ไม่ทันว่ะ ไม่โดน โอ้ ปลาขึ้นมาจะโจเลยยิงไม่โดนยิงข้ามหลัง เมื่อวานฝนตกซ้ำอีก ปลาลอยเลย โดน ไปแล้ว มุดไปแล้ว ระยะ10กว่าเมตร12 13เต็มที่ หลุด หลุดซะเนาะ โอ้โหมุดต้นบัว แดงปัดเลย นู้นอีกตัวหนึ่ง แดงโล่เลย มาหลายตัวเลย ยังไงวะเนี่ย นี่ดูครับผมไซส์สวยเลยครับเป็นคางแดง คางไม่ดำตัวนี้ ไม่โดน ผลักหลัง มันใหญ่ จะขึ้นนะ โอ้หันหลังให้เนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้หมด เฮ้ยหลุด โดนมิน เรียบร้อยโดน เรียบร้อยโดน โอ้โหมุดป่า อย่าหลุดอีกนะ ลูกติด นี่3ตัวเลย ไซไม่ใหญ่ตัวนี้ แต่เห็นหันข้างให้เอาเลย หัวโตจังวะ เปรียว ตัวเรียวๆ ตัวเล็ก ตัวใหญ่เหรอ ไปแล้ว นู่นวิ่งเข้าขวาไปเฉยเลย เกาะอะไรล่ะ เกาะทำไม ใส่ดีด้วย โดนหัวเลย มา ใสสวยเลย โดนหัวเลย นี่ครับนะมาอีกตัวครับผมก็ ใสสวยครับผม ใส่เกลือครับ ใต้น้ำ ไม่โดน เข้ามาอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะ เห็นร่องตรงนี้ ไปไหนแล้ว ลึกเลยครับผม ไม่ยอมขึ้นน้ำ ไม่โดนเลย ไม่ยอมขึ้นครับผมมาลึกๆ มีตัวใหญ่อยู่ครับ ข้ามหลังนี่ยังไงวะเนี่ย หลงชุย โอ้โห ไอตอนไม่ขึ้นปืนแล้วดันขึ้น พอขึ้นยางเสร็จไปเลย เยอะเยอะยังวะ ตัวนี้บ่อยแล้วเนี่ย ไปละ พันละพันละ พันละ หลุดหรือไง โดนไหนวะ ได้ปัดเลย นี่ไอตัวนี้ยังอยู่นะ ขึ้นอีกแล้วนะเห็นหัวแวบแวบอยู่ ตัวนี้แดงเลย ตัวดี ถ้าขึ้นรุ่นนี้ทุกตัวนะโอ้โหหวานเจี๊ยบเลย ข้างไม่ดำข้างแดงครับตัวนี้ ครึ่งโลได้อยู่มั้ง นี่มันยังอยู่ตรงนี้นี่ เก็บปลาแล้วนะ มันเล่นตลกหรือไงไอ้โฉย ใส่รูนี้ก็ได้วะ ยางตึงไม่พอหลุด ไหนวะไอ้อาปากแป๊บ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 ไปไหนแล้ว ลึกเพลงเลย ไม่โดน โอ้ตัวใหญ่เบิ่มเลยนะลึกจัด โอ้โห ปลาอะไรวะนะ ได้มา6ตัวครับนานะไซส์สวยๆครับผมก็ไม่ใหญ่มากครับ ไซส์เกลือครับผมปะปนครับก็มีรุ่นนี้ขึ้นบ้างครับผม อาการเริ่มน็อกแล้วครับปลาครับผมก็ไปเช็คดูครับ ก็โอเคครับพี่ๆนานาครับผมคลิปนี้ก็ได้มา6ตัวครับผมก็ยังมีแต้มให้นานาได้รับชมอยู่ครับผมก็ยิงผิดไปหลายตัวเลยครับ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมจะเจอกันคลิปหน้าครับ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยครับพี่ๆนานะ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ